เป็นยังไงแล้วว่า
รักษาฟรีไง
ถ้าเขาดึงได้หรือว่ามันขี่มันขบกันถ้ามันขบกัน หรือมันคด เราก็ไม่รู้กัน
เขารักษาฟรีไง ลูก
เคยไปเอ็กซเรย์ยัง
ไม่เคยอะค่ะเขารักษาตั้งแต่ตอนเขาเป็นแรกๆเนี่ยค่ะ
อ๋อเคยไปหาหมอหลวงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเขา วินิจฉัยยังไงหมอพอดูแผ่นเอ็กซเรย์
เขาบอกกระดูกมันเคลื่อนเฉยๆกระดูกมันเคลื่อนรอยต่อมันเคลื่อนกัน
ถ้ากระดูกเคลื่อนก็ต้องรอให้มัน มัน มันเชื่อมกลับมาเรียก ตัวหินปูน
แต่เขาก็เป็นมานานแล้วนะเป็นมาสิบกว่าปีแล้ว
ลองเชื่อหลวงพ่ออะฮะลองเสียสละเวลาวันหนึ่งเผื่อมันจะดีขึ้น
โรงพยาบาลอะไรคะ
เดี๋ยว
ถ้าถ้าสนใจให้เบอร์โทร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบอร์โทร เอาไว้ให้ให้คุยกับหมอดูและเล่าอาการให้หมอ หมอพิสิทธิ์ฟังดู เขาเป็นลูกศิษย์ ที่เขาช่วยแล้วก็เขาจะทำฟรีให้ บอกว่า มาในนามของ ท่านเจ้าคุณพระราชวชยารังสีท่านแนะนำมาก็ แล้วก็แล้วก็ก็ฟรีให้
ค่ะ
ไม่ต้อง เผื่อลองดูถ้ามัน ถูกโรคครั้งเดียวมันก็ดีขึ้น ไม่ต้องไปทรมาน
แล้วถ้าอย่างหนูเปิดปวดตามข้อตามอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
แม่ไปไปหมดเลยถ้าไปก็ไปสองสองคนนั่นแหละ
เพราะตอนนี้มือหนูทำอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ
ไป
อืม
ดีเลยไปสองคน
ลองดู
อืม ตอนนี้ทรมานมากปวด เนี่ยหนูปวด
อืม
ปวดตามข้อ
มันเป็นได้หลายอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสารอาหารถ้ามันเยอะเกิน เบาหวานไขมันน้ำตาลมันก็ทำให้เลือดหนืดพอหนืดปั๊บมันก็เป็นได้หมดทุกโรค
หนูเพิ่งมาเป็นหนูเพิ่งมาเป็นนี่แหละเดือนนี้แหละ
น้ำลงน้ำเหลืองถ้ามันเสีย
ป่วยก่อนแล้วมาเป็น
และ เป็นความดันด้วยไหมล่ะ
เป็นค่ะ
ดันดันสูง
ความดันสูงค่ะเป็นมันนะ
นึกแล้วแต่ว่าเลือดข้น
อ๋อเหรอครับ
มันต้องแก้ที่เลือดก่อนแก้ระบบ
อืม
ทานน้ำเยอะไหมประมาณ
เยอะค่ะ
ประมาณกี่ลิตร
ก็ขวดใหญ่ประมาณสองขวดค่ะ
ก็สองลิตร กินหวานเยอะไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ หนูก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ขนมหวาน
กินมันเยอะไหม
แต่ถ้าเป็นน้ำมันนี่ทุกวันนะคะทำกับข้าวจะใช้น้ำมันตลอด
อืม น้ำมันอะไรใช้
น้ำมันพืชอย่างเงี้ย พวกมรกตพวก
ก็ไปศึกษาดูกันว่าน้ำมันอะไรที่เรากินทุกวันที่มัน พอกเกาะ ตามผนังเลือดเราพอนานเข้า ถ้าเลือดเรามันมันข้นแล้วเมื่อไหร่นะ โรคมาหมด เป็นได้ทุกโรค เอางี้เดี๋ยวหลังไมค์อาตมาจะให้ไปหาไปไปดู เดี๋ยวให้เขา ดู บางที ว่าใช่ไม่ใช่ก็ครั้งเดียวก็ไม่เสียเวลามากอ่ะ อ่ะงั้นก็ช่วยเหลือไปสักสองหมื่น เออเอารับไปสองหมื่น
ค่ะ
เผื่อ
ขอบคุณมากค่ะ
เผื่อเผื่อโดนไล่ที่ด้วย
ค่ะค่ะ
จะได้มีค่าแปะเจี๊ยให้เขา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอา เอาข้าวมา แปดลูกก็ได้ เอาวิทยุมา
ค่ะ
ได้ฟังธรรมบ้างไหม
ฟังค่ะ เปิดฟังประจำ
ฟังพระท่านเทศอะไรบ้างที่จำได้
ก็ฟังไปเรื่อยค่ะ
ทำชั่ว
ทำ
ได้ดีไหม ฮะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ดี ทำไมทำชั่วไม่ได้ดี
อืมไม่ได้แล้วค่ะ
และทำดีได้ได้
ทำทำดีบางทียังไม่ได้เลย
<laughs>
บางทีมันได้แต่อาจจะส่งผล
อ่าใช่มันอาจจะไม่ดังใจแต่มันดีมันเห็นผล
คำบางคนบอกทำดียังไม่ได้ดีหนึ่ง ความดีเราอาจจะยังน้อย ยังไม่พอสอง เราทำดีไม่ถูกคน
ใช่ค่ะ
สาม ทำดีไม่ถูกถูกเรื่องอีก บางทีก็บอกว่า ยุ่ง นะก็
ค่ะ
สุดแล้วแต่แล้วว่าไป
เพราะหนูเคยเจอกับตัวมาแล้วค่ะ
ไปช่วยเขาทำไมอะไรก็สุดแล้วแต่
ใช่ค่ะ
เขาบอกอย่างโง่ทำไมก็สุดแล้วแต่ก็
ได้เข้าตัว ใช่
แล้วก็สี่บางทีไปเจอ คนที่ไม่ดี คนรู้จักบุญคุณคนแล้วก็ห้าก็คือ บางคนเป็นคู่อริเก่า
อืม
ที่เรา
หนูก็คิดแล้วว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา
ระลึกไม่ได้ อ่า ถ้าคิดอย่างนี้แต่ว่าความดี ยังไงก็ต้องนำพาเราไปในสิ่งที่ดีไม่งั้นพระเจ้าคงไม่สอนพระเจ้ารู้ไหมกว่าจะตรัสรู้เนี่ยสี่อสงไขยแสนกัป กว่าจะตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าจะไม่กล่าวอะไรที่ไม่มีประโยชน์และไม่กล่าวอะไรที่เป็นคำ ลอยๆหรือคำเท็จฉะนั้นให้เชื่อพระเจ้าไว้นะ
ของหนู
เออ
<laughs> ของหนู
เออให้เชื่อพระเจ้าไว้
ไอ้เอมโทรมาจะไปรักษาจะไปหาหมอ
อ้าว เราจะหาหมอ
ตาเขาอักเสบ
อ้าว เปิด เนี่ยพอเปิดเนี่ยเทคหนึ่งสวดมนต์เช้า เทคสองสวดมนต์เย็น เลขสามจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดบรรยายธรรม
โย โส ภะคะวา
นี่เสียงหลวงพ่อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อ๋อค่ะ
เพราะที่สุดในสามโลก
อะโต เยนะภะคะวะตาธัมโม
ถ้าฟังธรรมตั้งแต่กันที่สาม
สุปฏิปัน
เลขสาม ถ้าถ้ากันที่สิบต้องกดสองครั้งนะหนึ่งศูนย์ถึงเก้าเก้านะ
ก็ได้เวลา
กันที่ร้อยต้องกดสามครั้งหนึ่งศูนย์ศูนย์
ของการฟังธรรม
แต่ไม่เกินสาม แปดเจ็ดหมด
ก็ใน
นี่นะ
โอกาส
นี่ อ่ะแบมือรับ วิธีใช้ก็เสียบปลั๊กเลย
ค่ะ
นะเสียบปลั๊กไปเปิดไปด้วย แล้วก็พอเปิดไปก็จะชาร์จไปในตัวมีถ่านแห้งอยู่ข้างหลังเป็นสีฟ้านะ แล้วก็เวลาพอเราชาร์จทั้งคืน อยากจะฟังที่ไม่มี สายไฟเราก็ถือไปฟังได้ นะนี่ก็เป็นการ สองระบบฟังไปชาร์จไป อ้าวญาติโยมหนึ่งนาทีก่อนจะจบรายการนะ โยมก็ให้เห็นครับว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกนะย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำไม่ว่าเราจะทำดี หรือทำไม่ดี เร็วช้า กรรมนั้นก็จะมีผล หลายคน ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำดีทำไมฉันไม่ได้รับความดี ทำไมทำดีแล้วฉันยังไม่เจริญทำไมฉันทำบุญแล้วฉันยังไม่ได้ ตามความปรารถนาที่ฉันประสงค์ โยม ใจเย็นไว้ถ้าโยมคิดอย่างนั้นจะมา ให้โยมคิดตามกันว่า สิ่งที่เราเคยทำชั่วมีไหมมีและผลชั่วนั้นก็ยังไม่มาเหมือนกันใช่ไหมเออ หรือบางอย่างผลชั่วนั้นก็มาแล้วเออ มันก็เหมือนกันที่บอกบางคนทำดีแล้วกรรมดียังมาไม่ถึง มันก็เหมือนทำชั่วบางอย่างความชั่วก็ยังมาไม่ถึงแค่นั้นทุกอย่าง มันมีเวลาและมีเหตุในสิ่งของกรรมนั้นๆที่จะส่งผลเราเพราะบางอย่างมันมีของเก่ามาหักล้างหรือของใหม่มาส่งเสริม มันก็เป็นแรงส่งแรงช่วย หรือแรงต้านหักล้างหักเหไปนะ ก็ให้เข้าใจกันตามเหตุ นะเอาละสมควรเวลานะก็ขอเจริญพร อ่ะหนึ่งของเอาเสื้อผ้า มุ้ง ข้าว
ฮัลโหลแม่อยู่บ้าน
เอาหม้อหุงข้าว อ่ะ
แม่กลับมาธุระ
สมควรเวลานะ จะไปโรงพยาบาลนะเอาไป
ก็แล้วเลิกเรียนหรือยังอ่ะ
เดี๋ยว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 
โอเค
ใครลูกเหรอ
ลูกสาว
ป่วยเหรอ
ตาเขาอักเสบค่ะ
เอาเอาเพิ่มอีกหมื่นไป
เขาเรียนเชื่อม
เผื่อเผื่อไปรักษาโรคอีก อ้าว ยามเจ็บป่วยไข้ทุกข์ยากเออไปเอา
อยู่บ้าน
เอาสาธุแค่นี้นะเอาให้ไปสามหมื่น
เออ